คนที่พยายามจะมาเป็นตัวกลางนี่ก็ต้องถือว่าเขามีเจตนารมณ์ที่ดี แต่ว่าคู่สัญญาของเราก็ต้องปฏิบัติตามความต้องการของเรา เพราะเราเป็นผู้ฝ่ายที่ถูก รุกราน เป็นฝ่ายที่ถูกกระทำ แล้วเราก็ได้พูดออกไปชัดเจนแล้วว่าถ้าจะคุยกับเรา หรือว่าถ้าจะ ให้มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้น คุณต้องทำของเบสิก4อย่างก่อน อันนี้เหมือนกับที่เขาเรียกอะไรเป็น prerequisite อะ คือคุณต้องปฏิบัติเช่นนี้ก่อน การพูดคุยการเจรจาหรือ มาตรการจากฝั่งเราถึงจะเริ่มได้ ถ้าอย่างนี้เนี่ย ไม่ต้องมีคนกลางหรอกครับ เราพร้อมเจรจา เราบ้านติดกัน คนกลางนู่นอยู่คนละทวีปนะครับ แต่ถ้าเขามาแล้ว สามารถที่จะโน้มน้าวให้ ฝ่ายกัมพูชาได้ปฏิบัติตาม สิ่งเหล่านี้ได้ทำให้คนไทยพี่น้องประชาชนชาวไทยเกิดความมั่นใจว่าเขาไม่ถูกรุกราน ชีวิตของเขามีความปลอดภัย ถ้าอย่างนี้เราก็ถึงจะเริ่มมาเจรจากันต่อไป